พี่น้องครับวันนี้อยากจะบอกพี่น้องว่าวันแห่งความหวังและความฝันของพี่น้องกำลังจะเริ่มขึ้น 8 กุมภานี้ ผมอาสาเดินนำทัพเปลี่ยนแปลงความหวังของพี่น้องให้เป็นความจริงทันทีครับ เปลี่ยนแปลงอุดรไปตลอดกาล พี่น้องครับมาถึงขนาดนี้ วันนี้นอกจากปราศัยแล้ว อยากลองแสดงวิสัยทัศน์ ให้กับพ่อแม่พี่น้องอุดรได้ฟังสักนิดว่าวันนี้ แดงทั้งแผ่นดินเป็นยังไง พี่น้องครับแน่นอนว่าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงประเทศให้เป็นประเทศที่มีรายได้สูง แต่แน่นอนครับยังไงก็ต้องเริ่มต้นที่อุดรธานีของพวกเรา เมืองหลวงของพรรคเพื่อไทย ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง หัวใจคือประชาชน พี่น้องครับ แค่เริ่มต้นก็เกียร์ 5แล้ว ขอลงมาสักนิดหนึ่ง พี่น้องครับวันนี้ไม่น่าเชื่อเลยว่าผมจะพูดเสียงดังได้ขนาดนี้ เพราะมีความสุขเหมือนได้กลับบ้านรับยศนันเป็น พี่น้องครับวันนี้ การเปลี่ยนแปลงเป็นประเทศรายได้สูง ต้องเปลี่ยนแปลงอุดรเป็นจังหวัดที่มีรายได้สูง ขั้นตอนแรกที่เราจะทำ รดน้ำต้องลดที่รากไม่ใช่ลดที่ใบ คนรากหญ้าเป็นคนสำคัญแน่นอนครับรอบนี้เราเข้ามาแก้หนี้ทั้งระบบครับพี่น้อง ใครมีหนี้เสียบ้างครับยกมือหน่อย เยอะจริงๆพี่น้องครับไม่ต้องห่วงครับ 200,000 บาทจ่าย 10% ตัดจบให้ครับพี่น้อง ถ้าวันนี้เรามีหนึ่งเราเรียกว่าเป็นโรงเรียนสอนกีฬาและกีฬาทุกรูปแบบวันนี้ เล่นกีฬาเป็นก็มีอาชีพครับพ่อแม่พี่น้อง ส่งเสริมกีฬาอาชีพเริ่มจากอุดรดีไม่ดี ดีไม่ดี พี่น้องครับสองเรื่องเมืองสมุนไพรศูนย์กลางอุดร เมืองกีฬาศูนย์กลางที่อุดรและแน่นอนเพิ่มเติมศูนย์กลางการท่องเที่ยวก็ต้องอยู่ที่อุดรเหมือนกัน และจะปักเป็นหมุดหมายที่ทั้งโลกจะต้องมาหา อุดรธานี อุดรธานี เมืองหลวงของพรรคเพื่อไทยกลับมาคอนสิเก ครั้งนี้ได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ พี่น้องครับก่อนที่จะไม่จบขออีกเรื่องหนึ่ง ยังไม่หนำใจครั้งนี้อุดรธานีต้องค้าขายดี ศูนย์กลางการลงทุนและการค้าขายของอีสานเอาไม่เอา เอาไม่เอา พี่น้องครับปากสั่นหมดแล้วผมตอนนี้ ยังได้อยู่ครับพี่เลยได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ และสุดท้ายเรื่องการศึกษาเรื่องความเหลื่อมล้ำเรื่องสาธารณสุข เราพร้อมที่จะดูแล30 บาท รักษาทุกโรค